นำไฟล์ 3D เก่าเมื่อ 10 ปีที่แล้วมาปรับเปลี่ยนใหม่ด้วย Corona จะเป็นยังไงไปดูได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พอดีว่าไปเปิดเจอโฟลเดอร์เก่าๆนะคะของ งาน 3D นะที่ทำเมื่อ ตอน thesis นะคะ ก็คือตอนเรียนอยู่ น่าจะหลายปีมากแล้ว อันนี้ก็คือไฟล์ทั้งหมดนะที่ไปเจอมานะ ก็ เดี๋ยวจะลองคัดเลือกนะคะ ว่าจะเอาห้องไหนดีนะ โดยโปรเจกต์ที่ทำเนี่ยก็คือจะเป็น โปรเจกต์ ออกแบบโรงแรมนะคะ เป็น อินทีเรีย ตกแต่งภายในของโรงแรม แห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตนะ น่าจะใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราลองเปิดดู สมัยก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนว่าตอนนั้นก็คือเรียนไปด้วยนะ แล้วก็ พอมีพื้นฐานในการทำ 3D Max เนี่ย บ้างก็คือสร้างพวกบล็อกพวกห้องอะไรพวกนี้ แล้วก็ import model ขึ้นมา แต่ว่า ไม่เคยใช้พวก vray หรือว่าพวก ปลั๊กอินที่มันเป็นงาน render สวยๆนะคะ ไอ้ vray เนี่ยจำได้เลยว่า มาเรียนกับ YouTube นะอันนี้ ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ ทำนะคะ จะได้ประมาณนี้เนาะ สมัยนั้นเราก็คิดว่าเราทำสวยแล้วนะ อันนี้คือ vray นะคะ คือไม่มีสอนนะคะ มาเรียนเองนะที่ YouTube นะ เนี่ย ไม่รู้ว่าจริงที่ส่งไปเนี่ย อันไหนด้วยซ้ำ จำไม่ได้ เดี๋ยวจะไปตรวจเช็คดูนะคะว่า มันมี ไฟล์อะไรที่มันค่อนข้างสมบูรณ์นะ แล้วก็ที่เราอยากปรับนะคะ เดี๋ยวไปเลือกก่อนนะว่าจะเอาห้องอะไรดีนะ โอเคนะคะ ทีนี้ก็เลือกได้แล้ว เดี๋ยวจะเอาเป็น พวก type ของห้องนอนพวกพูลวิลล่านะคะ ก็อันนี้รูป อันนี้น่าจะเป็นรูปล่าสุดที่ส่งไปนะคะ อันนี้จะเป็นมุมที่ออกไปทาง ตัวพูลนะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นพวกห้องนอนนะ ดูสมัยนั้น design อันนี้น่าจะเป็นคอนเซปต์พวกแบบไข่มุก อันดามันอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าอยู่ใน คอนเซปต์ที่มันเกิดจาก อยู่จังหวัดภูเก็ตใช่ไหม มันก็จะเด่นเรื่องพวกไข่มุกอะไรเงี้ย แล้วก็เอาตีความตรงนั้นเนี่ย เอามาใส่ให้เป็น design ก็จะมีพวกวงกลมเห็นไหม แล้วก็พวก วัสดุอะไรที่มันเป็นแบบมันๆเงาๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ดู โอเค เดี๋ยวเรามาปรับโฉมนะคะ จากไอ้ไฟล์เมื่อหลายปีที่ผ่านมานะ เดี๋ยวเรามาทำเป็น Corona นะคะ แล้วก็พลิกโฉมให้มันหน่อย แต่ว่ายังคงจะแบบเป็น design เดิม กลิ่นอายเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีปรับ material ปรับแสง แล้วก็ปรับไอตัวพ็อปอะไรพวกนี้ให้มันดูสวยขึ้น ดูดีมากยิ่งขึ้นนะ แต่ยังไงก็เดี๋ยวจะคงคอนเซปต์เดิมไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเนี่ย น่าจะเป็น test แรกๆนะ สมัยนั้นคือแบบไม่มีแบบ การสอน vray อะไรนะคะ ต้องไปเรียนเองจาก YouTube เรียนจาก ฝรั่งต่างประเทศ เปิดดูหลายๆ หลายๆคลิปแล้วก็ทำตามนะคะ สมัยนั้น เนี่ยธรรมดามาก โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูไฟล์ที่ยังหลงเหลือนะคะ ก็จะมี 3D อันนี้ไฟล์หนึ่ง แล้วก็มีพวก แปลน CAD นะคะ แปลนพวกนี้ อ่ะ เดี๋ยวเปิดแปลนดูก่อน Elevation ไม่รู้จะออกมาเป็นไงนะ แต่น่าจะดีขึ้น ประสบการณ์มากขึ้นนะ อันนี้เหรอ อันนี้ จริงๆลืมไปแล้วนะเนี่ย นี่ เป็นแปลนนะคะ ก็เนี่ยที่อยากทำเพราะว่ามันมีพวกสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นห้องแบบไม่ได้ใหญ่มาก กลัวทำไม่เสร็จ <laughs> อันนี้ทางเข้านะคะ เดินเข้าไปเจอกับพวกสวนเล็กๆ เดินเข้าไปเจอระเบียง ทางขวาเป็น พูลวิลล่า เป็นพูลมีแบบนั่งเล่นนะ มีพักผ่อนตรงนี้ บันได เดินเข้ามาทางนี้เจอกับ นี่แหละ มุมทำงาน แล้วก็เป็น ส่วนของห้องนอนนะคะ ทีวี แล้วก็นั่งเล่นตรงนี้ มีครัวด้วย แพนทรีเล็กๆ เดินเข้ามาก็จะเป็น walk-in closet นะคะ แล้วก็ห้องน้ำ อ๋อ แล้วก็ห้องน้ำก็เปิดออกมาได้ ก็เจอแบบ อันนี้อะไร shower อ๋อ rain shower ข้างนอก อันนี้ก็จะเป็น อันนี้อะไร อ่างอาบน้ำ อ๋อ อยู่ข้างนอกนะคะ อันนี้ก็เป็น นั่งเล่น น่าจะใช่ โอเค ลืมไปหมดแล้วจริงๆ มาดูรูปด้านบ้าง รูปด้านใช่ไหม น่าจะเป็นห้องนี้ อ๋อ บันไดตรงนี้น่าจะเป็นชั้น2 ทางขึ้นตรงนี้ด้านหลัง เดี๋ยวทำข้างล่างดีกว่า พูล นี่ก็ข้างนอกอยู่ข้างห้องนอน walk in โอเค สไตล์ก็น่าจะเป็นแบบ contemporary ไทยๆหน่อย บวกโมเดิร์นนิดๆ อะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวไปดู อันนี้ก็เป็นพวก material ต่างๆ อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดไฟล์ดูนะคะ ไฟล์ .max เนี่ย น่าจะล่าสุด คลิกขวา property ดูก่อน ขนาดไฟล์ เมื่อกี้เพิ่งเปิดไปนะ Date create น่าจะปีอะไรเนี่ย ปี56 56 กี่ปีแล้วเนี่ย เป็น10 ปี โอเค อ่ะ เดี๋ยวเปิดไฟล์เลยดีกว่า ง่ายๆเลย เปิดไฟล์ใช่ไหม เปิดไฟล์ก็ลากมาได้เลย เลือก Open นะคะ ไม่แน่ใจว่าปีที่ใช้อันนี้มันเป็น Max เวอร์ไหนนะ น่าจะไม่ถึง 10 ไม่ถึง 10 แล้วก็ใช้ vray ด้วย vray เตือนมา this version include ไม่เป็นไร กด yes no อะไรก็ได้ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราจะเปลี่ยนจาก vray เป็น Corona เวอร์ชัน9 นะคะกด continue แล้วก็เดี๋ยวใส่ material ใหม่อะไร แสงใหม่ทุกอย่างใหม่หมดนะคะ แต่ว่ายังคงโครงเขาเดิมอยู่ แปลนเดิมอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะปรับโฉมจากไฟล์เมื่อเกือบ 10 ปีที่แล้ว มาเป็นปัจจุบันยังไงนะคะ ไปดูกัน นี้นะคะ ใส่ material ไม่เสร็จด้วยนะ ดูดิ ขี้โกงมากเลยอะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ส่วนนี้ก็ไม่ได้ทำนะ ทำแต่ห้องนอน สระว่ายน้ำอะไรเนี่ย งงไปหมด โอเค อะ ตั้งกล้องนี่กล้องของอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูหน่อย vray Physical Camera นะ อย่างที่บอกนะ คือสมัยนั้นใช้ vray เพราะว่ามันมีแต่ vray เอ้ย หรือมีอย่างอื่นด้วย ไม่แน่ใจ แต่รู้ว่า vray ตอนนั้นก็คือ render แล้วสวยนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีใครสอนนะ ไปเรียนใน YouTube เอาจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวลบกล้องก่อน เลือก Camera กด Ctrl A แล้วก็ Delete ไปเลย ไฟด้วย อ่ะ ไฟ เอาใหม่ให้หมด ลบทิ้งให้หมดเลย แล้วก็ เดี๋ยวไอ้พวก built in อะไรต่างๆ เดี๋ยวคงเดิมไว้ดีกว่านะคะ แต่จะเปลี่ยนพวก model เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เนาะ ให้มันสวยขึ้นเนาะ อันนี้อะไรเนี่ย
何？
โต๊ะลอย น่าจะรีบนะตอนนั้น รีบส่งงานนะ โอเค อ่ะ มาเริ่มเลย โอเค เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะเริ่มจากไปหา material ใหม่ๆนะคะ แต่ว่าจะอิงของเดิมแน่แหละ มีอะไรบ้าง ก็พวกผนัง ผนังพวกนี้ แล้วก็ ผนังหินไม้ จริงๆไม้ตัวนี้สวยแล้วนะ <laughs> ผ้าม่าน แต่แสงสวยนะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวหาอันนี้ใหม่ หลักๆก็คือเอาโครงเดิมนั่นแหละ design เดิมๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนพวกพ็อปพวกเฟอร์นิเจอร์นะ เดี๋ยวไปเลือก material เดี๋ยวไปเลือกกัน ก็สวยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปเลือกก่อน โอเค ทีนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปหาพวกเฟอร์นิเจอร์มานะคะ แล้วก็พวกงานต้นไม้นะ เดี๋ยวเอามาใส่เพิ่มเติมหรือว่าเปลี่ยนใหม่นะคะ ในบางจุดที่มันไม่สวยนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนใหม่ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวลอง test render ก่อน ใช้ Start Interactive นะ นี้ Corona เวอร์ชัน9 นะคะ ที่ใช้ แล้วก็ Environment ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ ลอง test ดู ก็พวกนี้ เดี๋ยวใส่ Material ใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีเปลี่ยน Furniture อันไหนที่ยังไม่ใส่เดี๋ยวปรับใส่ให้หมดเลย ลบทิ้งนะคะ ไม่เอาแล้วทั้งหมด เดี๋ยวจะเป็น Reset ดีกว่า Reset ทั้งหมด ที่ตรงนี้นะคะ Reset Material Editor Slot ตรงนี้นะมันก็จะเปลี่ยนค่าให้ทั้งหมดแล้ว อันนี้ Setting Render Setup เนี่ยเป็น Corona แล้วเรียบร้อยนะคะมาที่ตัวแรกเลยดีกว่า จะตั้งชื่อเป็นไว้แล้วกัน แล้วก็ตรง Physical Material นะคะ ณ ตอนนี้นะ Corona มันจะมาใช้เป็นตัวนี้นะคะ Corona Physical Material นี้จะเป็นตัวใหม่นะคะ จะใช้งานง่ายแล้วก็สวยนะคะ แต่ว่าไอตัว Corona Legacy MTL ตัวเดิมเนี่ยก็คือเหมือนใช้ตั้งแต่เวอร์ชัน1 2 3 เป็นต้นไปอย่างเงี้ยนะคะ เป็นตัวเดิมนะคะ ดั้งเดิมจริงๆก็ใช้ตัวนี้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวทีเนี้ยเดี๋ยวใช้เป็น Corona Physical Material แล้วนะคะก็มาเช็คดูผนังตัวไหนยังไม่ได้ใส่นะ ก็ใส่สีขาวให้หมดเลยทีนี้ตรง floor เดี๋ยวไปจิ้มก่อน จะเปลี่ยนจาก vray Material เป็น Corona Physical Material แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน แต่ยังไม่ใส่ Material นะคะ เดี๋ยวมาใส่พวก model ต่างๆก่อน โอเค สักประมาณนี้ จริงๆแล้วไอ้ตัว vray กับ Corona มันก็ใช้ร่วมกันได้อยู่นะคะ เพราะว่า Material ตัวนี้บางตัวยังเป็น Corona หมดเลย แต่ว่าเดี๋ยว stop ก่อน เดี๋ยวเราจะแปลงให้เป็น Corona ให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวกด คลิกเลือกทั้งหมดนะ แล้วก็ตรงCorona Converter ตรงนี้นะคะ คลิกได้เลย แล้วก็ convert ได้เลย เพื่อทำการ convert ไอตัว vray ทุกตัวเนี่ยมาเป็น Corona นะคะ แต่ว่าบางตัวเนี่ยจริงๆมันก็จะไม่ได้นะ เพราะว่ามันด้วยคนละ plugin ด้วยเนาะ มันก็ เหมือนว่ายังใช้ได้ไม่เต็มที่นะคะ ก็ปิดไปก่อน แล้วก็อาจจะใส่เป็น เดี๋ยวลอง test ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้าง เนี่ยบางตัวนะคะ มันด้วยเวอร์ชั่นที่มันแตกต่างกันด้วยนะคะสำหรับ vray และ Corona เนี่ยเราจะต้องมาใส่เอง แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำใหม่อยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยว stop นะคะ แล้วก็ ใส่เป็นสีขาวให้ใหม่ทั้งหมดเลยดีกว่า แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็น Corona ใหม่ทั้งหมดเลยลองเช็คดู ไอ้ตรง message error เนี่ยขึ้นประจำนะคะ ไม่เป็นไร มันส่วนใหญ่มันจะเตือนไอ้พวก texture ต่างๆ ที่มันหายไปหลุดไป อันนี้นะคะ แล้วก็ ใส่พื้นเลยดีกว่า พื้นตัวนี้ Material ที่เลือกไว้นะคะ อันนี้เป็นตัวเดิมนะ ดั้งเดิม แต่ว่าเดี๋ยวเรามาปรับเป็นแมทของ Corona ลากมาเลย แล้วก็กดโชว์แล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวลองเทสดู โอเค อ่ะ ทีนี้โอเคนะทุกอย่างนะคะใส่ material ใส่ model นะคะแล้วก็ปรับปรุงซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวทีนี้เรามาลองตั้งกล้องนะคะเดี๋ยวจะเลียนแบบตัวกล้องมุมเดิมนะคะก็จะมีอันนี้1มุมนะคะแล้วก็อันนี้1มุมนะคะเดี๋ยวเอามุมนี้ก่อนละกันเห็นภาพรวมค่อนข้างเยอะนะคะโอเค ก็วิธีการตั้งกล้องไปเร็วๆเนาะ ใช้ตรงนี้ได้เลย ก็มุมนี้ ก็แนวนี้ทะแยงมาหน่อย คลิกขวากด C ได้เลย โอเคทีนี้ กด Shift F ด้วยนะคะแล้วก็ไปที่ Rendering Render Setup เดี๋ยวจะไปดูว่าไอ้รูปนี้มันสเกลสัดส่วนเท่าไหร่นะ คลิกขวา Property 1,000 คูณกับ650 1,000 1,000 คูณกับ650ล็อกไว้เลย โอเคเราจะพยายามทำเลียนแบบ แต่นี้เราอยากให้มันเห็นแบบมุมกว้างหน่อย <laughs> เดี๋ยวไปปรับเลนเอาก่อน ใกล้เคียงแต่ว่าเดี๋ยวเอาให้มัน ดูเป็นธรรมชาติดีกว่า ว่าตอนนั้นยังไม่มีความรู้เท่าไหร่ สัก อาจจะไม่เป๊ะสักทีเดียวนะคะ อันนี้จะให้เห็นพวกพื้นพวกอะไรด้วยนะ โอเค ก็ สักประมาณนี้ เดี๋ยวลองเทสดูก่อน สิ่งที่เพิ่มเติมมานะคะ ก็จะมีไอ้ตรงฐานตัวเนี้ยที่จะเพิ่มมาเราแบบว่าอยากซ่อนไฟมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ฐานเตียงตรงนี้นะคะ เราก็เพิ่ม ให้มันดูสูงกว่านี้หน่อยเดี๋ยวเวลาแบบ นอนแบบนี้มันอาจจะลุกนั่งลำบากนะคะ ก็เลยเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ที่เพิ่มมาก็คือ เอาไอ้ตัวนี้ออก เพราะว่าเดี๋ยวไปบังไอ้ตัวข้างหลังนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใส่ใหม่ได้นะ แค่ซ่อนไว้ โอเค ก็จะให้เป็นมุมนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้ ก็พยายามทำให้ใกล้เคียงที่สุด แต่ว่าก็ไม่เหมือนซะทีเดียวค่ะ มีการเปลี่ยน material นิดหน่อย เปลี่ยนโทนสีนิดหน่อย เพราะว่าสีของเดิมมันเป็นสีแบบสีส้มไปนะคะ ก็อยากให้มันแบบดูละมุนละมุนเป็นสีน้ำตาลหน่อย เข้มๆหน่อยนะคะ มีสีน้ำตาล มีสีเขียวนะคะ แล้วก็มีไม้ แล้วก็มีพวก wallpaper พวกนี้นะ โอเค อ่ะ มุมนี้ก็สักประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยว stop แล้วก็เดี๋ยว render จริงนะคะ ก่อน render จริง ภาพ original ตัวนี้มันเล็กไปนะคะ ก็เดี๋ยวไปปรับให้มันใหญ่หน่อย แต่ว่าเอาสเกลเดิมนั่นแหละ ก็เราก็จะล็อกไอตัวสเกลที่ใส่ไว้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะบวกเพิ่มสัก 2500 มันก็จะ run ตามกันนะคะ แต่ว่าเป็นสเกลที่ตามเดิมอยู่นะ แค่ขนาดพิกเซลมันใหญ่ขึ้น ก็เดี๋ยว render จริงได้เลย นี่ก็คือมุมแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเสร็จแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค มุมแรกจบไปนะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาทำมุมที่2กันบ้างนะคะ รูปก็คือรูปนี้นะ โอเค ไปเริ่มตั้งกล้องกันใหม่เลย กล้องที่จะใช้เป็น Corona Camera นะคะ แล้วก็เช็คอีกสักรอบนึง ข้างๆเตียง หันไปทาง ด้านนอก จะเอาให้มันคล้ายนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเหมือนกันเป๊ะๆนะ เพราะว่า เราก็ต้องมีการปรับมุมภาพนิดนึงนะคะ ให้มันดูดีขึ้น ดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวไปเช็คขนาดรูป ตอนนั้นก่อน property detail เท่ากันนะคะ 1,000 คูณกับ 650 พิกเซล ทีนี้เราได้ขยายพิกเซลให้มันใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่ายังเป็นสัดส่วนเดิมอยู่นะ เดี๋ยวจะ อิงสัดส่วนเดิมนะคะ มุมนี้ยากหน่อย ถ้าเป็นตอนนี้คงไม่ได้เลือกมุมแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวค่อยปรับใหม่นะคะ แต่ว่าเราพยายามเลียนแบบ ของเดิมอยู่ อันนี้ที่เปลี่ยนไปก็จะมีผ้าม่านนะคะ แล้วก็มีเพิ่ม decorate ตรงนี้นิดนึง แล้วก็มีทีวีนะคะ ที่เปลี่ยนไป แล้วก็ภายนอกนะ ตรงนี้นะคะ ก็เปลี่ยนไปเกือบหมดนะ แต่ว่ายังคงอิงเขาคงเดิมอยู่ โอเค สักประมาณนี้ เดี๋ยว มีติดเก้าอี้นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวใส่ หน้าชัดหลังเบลอลงไปหน่อย หน้าเบลอหลังชัด โอเค เดี๋ยวลอง test ดูก่อน มีเพิ่ม soundbar เล็กๆด้วยนิดหนึ่งนะคะ อันนี้มีเพิ่มโคมไฟ นอกนั้นก็ พยายามทำให้มันเหมือนเมื่อ 10 ปีที่แล้วให้มากที่สุดนะคะ ผ้าม่านก็ยังคงเป็นสีเทานะ แล้วก็บรรยากาศก็ เปลี่ยนใหม่นะคะ อันนี้รู้สึก ยังไม่ชอบ เดี๋ยวเพิ่ม เลนสัก 35 ก็กำลังดีนะคะ อย่าให้มันมากไปกว่านี้ เดี๋ยวมันจะยืดจนเกินไป ภาพมันจะดูไม่ธรรมชาติ อันนี้ ติดขอบหน่อย มันติดเก้าอี้อ่ะ สักประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยปรับปรุงนะคะ เนี่ยมันก็คล้ายๆของเดิมนั่นแหละ ประมาณนี้ ติดม่านมาเยอะ บิดนิดนึง โอเค น่าจะใกล้เคียง แต่รู้สึกว่าผ้าม่าน ใหญ่ไปนิดนึง ไม่ชอบเท่าไหร่ เดี๋ยวบีบนิดนึง ให้มัน ลดความหนาลงไปหน่อย โอเค เดี๋ยวลดสีพวก สีทีวีลงนิดนึง เพราะว่า ความดำมันจะทำให้เข้มเกิน พอเข้มเกินแล้วมัน จะดึงดูดสายตาไปหมดเลยนะคะ แทนที่เราจะเห็นพวกบริเวณรอบห้อง อันไหนเนี่ย หาก่อน น่าจะอันนี้ ให้มันเทาๆหน่อย ลดความเข้มของมันนิดนึง ทีนี้เมื่อกี้ลบ soundbar ทิ้งไปนะคะ เดี๋ยวมันจะขวาง แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะคะ ตรงซีนทีวีตรงเนี้ย หน้าจอตรงเนี้ย ตอนแรกมันเข้มนะคะ กลัวมันจะเข้มเกินไป มันจะตัดกันเกินไปก็เดี๋ยวเพิ่มให้มันออกสีเทาๆนิดๆนะคะ มันจะได้ดูแบบว่า ไม่เข้มจนเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะดูดไปหมดทุกอย่างเลย โอเค ก็สักประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไป ลองเช็คอีกรอบนึง แล้วก็ render เลยนะคะ render จริงกันเลย
และนี่ก็คือภาพที่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะ เป็นไง อันนี้ โคโรนานะคะ ภาพสวยสมจริงนะคะ แสงเป็นธรรมชาติ มุมกล้องนะคะ ที่เพิ่มเติมเข้ามา เสร็จแล้วนะคะ ไปเทียบกับของเดิม ของเดิมก็จะเป็นประมาณนี้ ตึง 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 ของใหม่ ตึง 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 before แล้วก็ after นะคะ เห็นไหม ง่ายๆโดยการใช้ Corona นะคะ จัดทั้งแสงใหม่นะคะ Material ใหม่นะ แล้วก็ Render ใหม่ตั้งกล้องใหม่นะคะ ดูสิ แสงนะคะเป็นธรรมชาติ แต่ว่า อันนี้งานเมื่อนานมาแล้วนะคะ ปรับปรุงใหม่ แตกต่างกันไหม โอเค เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ จะเรียนนะ ก็สามารถทักนะคะ inbox มาได้เลยนะ เดี๋ยวให้ข้อมูลเพิ่มเติมให้ หรือว่าเข้าไปที่ www.3deasystudio.com ก็ได้นะคะ
Wanna go, wanna go. We were made, we were made.